โอเคตั้งแต่คลิปล่าสุดที่เรา ตุยเย่ไป ซึ่งก็ไปเล่นใหม่มาแล้ว ตอนนี้เลือดเต็มเลย เลือดเต็ม 100% อย่างนี้ไม่มีวันตายชัวร์ แต่ประเด็นคือวันพฤหัสเนี่ยมันโคตรยากเลย ถ้าไปโยใครก็ต้องดูสถานที่โยใครมา โคตรปวดหัว อ๋อใช่ แล้วกฎที่บอกว่าไม่ใช่คนภายนอกมาเนี่ย มันหายไปตั้งแต่วันอังคารแล้ว ยังงงอยู่ โอเคผู้อาศัยต้องตรงกับความจริง ถ้าโยใครอยู่หมู่บ้านมนุษย์อะไม่ใช่แล้ว ก็อันนี้ หมู่บ้านทั่วไปก็คือโยใครที่นั่นแหละ โอ้โห ตัวอะไรมาไกลเลย โอ้โห ไอดีถูก ชื่อก็ใช่ ชื่อถูกทุกอย่าง อย่างนี้แน่เลย โห โยใครไม่คน มัน ภาษาไทยมันแปลกแปลกว่ะ ถนนโยไค กับ จริงก็ถูกแต่ว่า ไอ้ชื่อถนนเนี่ยมันไม่รู้อยู่ไหน นั่นไง โดนเตือนรอบแรกแสดงว่า เอาคนปกติ ก็ได้จำได้แล้วแหละ ไอ้หมู่บ้านไอ้พวกหมู่บ้านมนุษย์ว่าได้ทางไหนอะจำได้จะได้ประมาณนึงแหละ ถนนเนี้ยมีอยู่จำได้ โอเค ไปได้ด้วยดี อ๋อแสดงว่าคลิปเมื่อวานกดให้ไปแน่เลย ฮะฮะฮะ Scarlet Devil อะฮะ โอ้โห ก็ต้องกดไปดูกี่ที่อยู่เนี่ย แต่มันต้องมีแหละ เพราะว่า Scarlet Devil ก็อยู่แถวแถวแถวนั้นแหละ แต่คุณพี่เล่นไปที่นั่นเลยเหรอ เกลียดว่ะไอ้เหี้ย เกลียด ของในโทรศัพท์เนี่ย ใช่เหรอวะ นะ หรือว่าจะเป็นอันนี้วะไอ้ทะเลสาบเทพหมอกเนี่ย อืม ส่วนใหญ่เทพอยู่ คฤหาสน์บ้านสัตว์เจ้า ใช่เหรอวะ นี่ภาษาไทยมันแปลอะคือถ้าไม่แปลมันจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลย แต่ถ้าไม่แปลเราก็ไม่รู้ไงว่ามันยังไง โอเคถูก ลองลอง โอเค โอเค เลิกงาน เย้ ถูกหมดยกเว้นคนหนึ่ง โอเค เรายังคงไม่ยาโจขนาดนั้นจนกระทั่งไปล่าโยไคหรอกเนาะ เงินเราเกินโควต้าในการจ่ายหนี้จ่ายทุยจ่ายค่าเช่าอยู่แล้ว แนะนำให้นอนเลย แนะนำให้นอนเลยเออ เดี๋ยว ยังไม่ถึง20เลยดีกว่า โอเค นอน โอเค ปกติไม่มีอะไร โอ้ พลังงานเต็มที่เลยวะ โอ้เพิ่งสังเกต ถ้าเกิดเรามองผ่านหน้าต่างอะเหมือนดีจะไม่มีหน้ากากเลย แต่เดินมาแล้วจะเห็นหน้ากาก สกุยะติดป้ายพนักงานดีเด่นเลยก็ได้นะ กูมาเร็วขนาดนี้ ทำงานโคตรดึก แล้วกูก็ยังมาได้เนี่ย เรียกพนักงานดีเด่นก็ได้นะ นี่ข่าวสารไอ้ยะ โอ้โห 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 ไม่รับสมาชิกผู้ล่าโยไคอ๋อ ไอ้พวกนักล่าโยไคทั้งหลายอะ ไม่รับ ต้องดูอาชีพอย่างแรกเลย เชี่ยกดเลย ดูวันนี้มันจะมี อะไรมาบ้าง ไม่รับนักล่าโยไค อ่ะ ไปเลยคนแรก เรียบร้อย อ๋อ แบบนี้นี่เอง มองอาชีพ แค่มองก็รู้ใจ แต่ตรงนี้ปกติ ชื่อถูก ถูก ถูก ถูกทุกอย่าง อ่ะชิมหน้าแฟรี่หน้าลบอีกแล้ว เดี๋ยวใคร อายุถูกต้อง ชื่อถูก โอเคถูกหมดพี่ เดี๋ยวนะ แปลกๆ เมจิกบอลเลสด้วย แต่กดบอกว่าเงินต้องให้ถึงดีกว่า ขอโทษด้วยคะแนนไม่ถึงอ่ะ ไอ้เหี้ย แฟรี่มาแล้วเหรอ วันนี้ เครดิตไม่ถึงอีก อ้าวมีคนโพสอีกแล้วเหรอ พูดมีคนโพสอีกแล้วเหรอ คุณเข้าเกมผิด ไปถูกป่ะไม่รู้ วันนี้ก็ชิวๆแหละเพราะว่า ต้องเรียนรู้แล้วแหละ โอเคถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พัดผ่อนไม่จำเป็นนะ คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ เดี๋ยว กันนะ หมายความไงวะ ไอ้ชิ้นนี้ไม่ยอมยากกาแฟไม่ยอมยากกาแฟเรียกกับโยใครโอ้โห ไม่คนไม่น่ากลัววะ อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาฟูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมัน โอเคก็น่าจะผิดที่แหละ โอเคถูกต้อง เบอร์จริงนี่ มึงใครเนี่ย ไม่รับอะ เดี๋ยวกูไปซื้อหอกแหละ เผื่อได้ป้องกันตัว ดูแต่ละคนที่พูดดิ อืม ชื่อถูกนั่นถูกนี่ถูก โอเคอาชีพก็ไม่ใช่นักล่าโยเกิร์ตด้วย โอเคให้ผ่าน เอาจริงวันนี้คนให้ติ๊กผิดนี่คือน้อยน้อยมากนะ แต่คนที่ติ๊กผิดส่วนใหญ่นี่คือไม่เป็นคนในเหตุการณ์แบบสำคัญทั้งนั้นเลย วันนี้น่า2 ทุ่มก็พอแล้วบอส ว่าเราเริ่มเหนื่อยแล้ว เออ ไม่ดิ เอ้ยช่างมันเถอะ เอ๊ะที่อยู่ไม่ถูกต้องนะที่อยู่ไม่ถูกต้องนะ อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ ชื่อ ไอคนที่พูดแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะผิดเสมอ ขออ่านรายละเอียดนิดนึง โอเคถูกหมด เปล่าวะ โอเคถูกโอเคถูก โอเค โอเค ถูก ไม่มีคนไหนผิดพลาด โอ้ รวยแล้วกู เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใช่คนเดียวกันกับตอนที่มาคุยกับเราตอนนั้นปะวะ ใส่ผ้าคลุมชุดดำๆกลัวใช่แน่เลย อย่าแป๊บนึง อย่าแป๊บนึง เดี๋ยวหามุมแป๊บนึง โอเคร้อยแสดงความยินดีด้วยเพื่อน เพื่อนอยู่ในปกแล้ว ก็ตามที่ตัวละครเราบอกแหละวันนี้เราไม่ต้องทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดเราจะลูกค้าพิเศษเราก็ต้องไปทำ โอเคคลิปก็จบแล้ว วันเสาร์ที่6ซึ่งเอาจริงวันนี้ วันเสาร์เนี่ยนอนเลยก็ได้นะ นอนเลยแล้วก็ตื่นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า ไม่อะมันไม่ทัดเลย ก็ สนุกชิบหายเลยเกมเนี้ย มีเรื่องประมาณนึง สิ่งที่ยังเป็น demo อยู่ ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ซึ่งก็เดี๋ยวเจอกันใหม่